ท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับเรามาเจอจริงตัวจริงเสียงจริงท่าใหม่คำว่าท่าใหม่นี่คืออะไรท่าทุเรียนจากท่าเก่านะครับ กลายเป็นทุเรียนที่กำลังจะตาย กลายเป็นพลิกฟื้น 20 กว่าไร่แล้วได้เงินคืนมา ก็คือลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตจริง ๆ นะครับ เป็นไงคุณจอฟัน
แน่นอนที่สุดค่ะนะคะ เกษตรกรท่านนี้เป็นผู้ใช้จริงค่ะนะคะแล้วก็ต้องบอกนะคะว่าผลผลิตงอกงามดีงามกันมากๆเลยทีเดียวนะคะ คุณพี่คะขออนุญาตถาม
อ่า
ใช้อีเน่า หรือว่าดินเน่าของเราแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
มันดีขึ้นเยอะเลย
อ่า
ดินฟู
ผู้
ดินฟูค่ะ
ดินฟู ตรงเนี้ยปรับตรงเนี้ยมันน้ำมันท่วมนะฝนตกใหญ่น้ำก็ท่วม
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำมาใช้ดินเน่าพอน้ำมันยุบไปดินมันจะแข็งมาก
โอ
อืม้
ปีนี้ดินมันฟูมากเลย
อ๋อน้ำท่วมแล้วจะทำให้ดินแข็งหลังจากนั้นใช้ตัวอีเน่าไปทำให้ดินมันฟูขึ้น
อ่า ใช่ครับ อ่า อ่าอ่า
เพราะอะไรดินมันถึงฟูขึ้นคะคุณบอส
เพราะมันมีจุลินทรีย์ในการย่อยสลายนะครับ แล้วก็ไปการแทรกอากาศลงไปในดินนะครับทำให้ดินที่เรายืนอยู่เมื่อกี้อย่างกับพรมนะครับดุบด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 ับเลยนะครับ
ค่ะ อ่า
แล้วมันเป็นเรื่องจริงเราเดินให้ดูเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงแล้วดินจะแตกเม็ดให้เห็นเลยนะครับ ว่าอะไรวันนี้คุณเปิดใจยังดินเน่าก่อน อันดับแรกไม่ว่าคุณจะทำเกษตรอะไรก็แล้ว แต่คุณมาปูพื้นก่อนมาปรับดินก่อนแค่นี้พอครับอย่างอื่นเราไม่ต้องคุยเยอะนะครับคุยเยอะแล้วโม้ครับเหมือนกับโม้ครับ
ค่ะ
แต่ให้ท่านเกษตรกรดูกันเองครับ
ค่ะนะคะเจ้าของผลิตภัณฑ์ก็มาเองค่ะนะคะผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ก็มาเองนะคะการันตีอย่างแน่นอนว่าดินเน่าหรืออีเน่าเป็นตัวเดียวกันนะคะแล้วช่วยปรับปรุงสภาพดินนะคะจากดินเสื่อมดินโทรมดินปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นไม่ต้องใช้อะไรค่ะเอาอีเน่าหรือดินเน่าไปปรับปรุงค่ะตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะคุณบอสนะคะ
ฮ่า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  ก็ลองดูครับสอบถาม
ของเราเนี่ยบรรจุขวดละ1 ลิตรเลยนะคะ3 ขวด3 ลิตรไม่พอนะคะเราจะมีของแจกของแถมปลายนวมไปอีกเพียบเลยนะคะใครที่สนใจนะคะเข้ามาเลยค่ะเพจอีเน่าบายทอฝันนะคะหมายเลขโทรศัพท์ 0615953566 บอสมีอะไรทิ้งท้ายคะ
ไม่มีครับก็บอกว่าอยากดินนิ่มนะครับ ช่วงนี้น้ำท่วมแล้วน้ำลดแล้ว ลองมาปรับปรุงด้วยดินเน่าดูนะครับ เราการันตีนะครับว่าของเราเนี่ยฟื้นฟูได้จริง ๆ ไม่งั้นคงจะฟื้นฟูขนาดนี้ 20 ไร่ไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ดินดีต้นดีทุกอย่างดีนะครับ แต่อย่าซื้อผิดยี่ห้อนะครับชื่ออะไรหลายๆอย่างมันมีเหมือนกันคล้ายกันนั้นหลอกลวงทั้งนั้นนะครับ
<laughs> แต่ของเราต้องเป็นดินเน่า
ดินเน่าครับ
อีเน่าเท่านั้นนะคะเฮียบอสมาการันตีทอฝันมาการันตีพร้อมด้วยเกษตรกรท่านนี้พี่เลิศของเรานะคะ
ฮะ ของจริง ครับ
ก็มาการันตีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะอย่ารอช้าค่ะนะคะเพราะการทำการเกษตรคือหัวใจหลักของมันเลยคือการทำดินให้ดีนั่นเองค่ะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาค่ะนะคะปรึกษาก็ได้ค่ะนะคะหรือจะโทรหาทอฝันโดยตรงก็ได้ย้ำหมายเลขค่ะ
ครับ
0615953566 ฝากกดเพจให้ทอฝันด้วยนะคะกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะคะสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่เพจอีเน่าบายทอฝันค่ะแล้วพบกันนะคะ